ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ สิบห้า เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตนิรันดร์ได้นำการไร้ความตายมาให้แก่เรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบหก ในทางของความชอบธรรมคือชีวิต และในวิถีนั้นไม่มีความตาย สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบหก พี่น้องคะ ในการศึกษาครั้งก่อน เราได้ทบทวนข้อเท็จจริงที่ว่า ชีวิตนิรันดร์นำความไร้อายุขัยมาให้แก่เรา แต่ในการศึกษาของเราวันนี้ เราจะเห็นว่า ชีวิตนิรันดร์ได้นำมามากกว่านั้น นั่นคือการไร้ความตาย ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราเป่าประกาศว่า ในทางของความชอบธรรมคือชีวิต และในวิถีนั้นไม่มีความตาย นี่หมายถึงการไร้ความตาย มีความแตกต่างระหว่างการไร้อายุขัยและการไร้ความตาย การไร้อายุขัยพูดถึงชีวิตแห่งการพัฒนาที่ไม่รู้จบ ซึ่งคุณเติบโตโดยไม่แก่เฒ่า ในขณะที่การไร้ความตาย หมายถึงชีวิตที่ปราศจากแนวโน้มของความตายโดยสิ้นเชิง ชีวิตของมนุษย์ตามธรรมชาติถูกตั้งโปรแกรมไว้ตั้งแต่ในครรภ์จนถึงอุโมงค์ฝังศพ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเขาเกิดมาพร้อมแนวโน้มที่จะตาย ตลอดชีวิตของเขา เขาทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่และป้องกันจากความตาย แต่ในที่สุดก็ยอมจำนน เพราะว่าเขาได้รับการสาปแช่งแห่งความตายเป็นมรดก พี่น้องคะ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ และคุณมีชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ สิ่งต่างๆก็แตกต่างออกไป คุณอยู่เหนือจากความเป็นอมตะ สู่ความเป็นอมตะ ความจริงนี้กำลังถูกเปิดเผย โดยการเปิดเผยสำแดงของพระเยซู ผู้รับการเจิม ผู้ให้ชีวิตของเรา ผู้ทรงรื้อถอนความตาย ขจัดผลกระทบทั้งหมดที่มีต่อชีวิตของเรา และได้สำแดงชีวิตอมตะของพระองค์ในเราโดยข่าวประเสริฐ อยู่ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบได้เปิดเผยไว้ ในพระคริสต์คุณไม่อ่อนไหวต่อความตายเนื่องจากชีวิตนิรันดร์ ตอนนี้คุณสามารถเข้าใจพระคำของพระเยซูในพระธรรมมาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบแปดได้ดีขึ้น พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา ยาพิษใดๆในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เป็นอันตรายถึงชีวิต หรือก่อให้เกิดความตาย แต่พระเยซูตรัสว่าไม่มีสิ่งใดแบบนี้สามารถทำร้ายหรือทำอันตรายต่อคุณได้ ทำไม เนื่องจากชีวิตนิรันดร์ ยอห์นอัครทูตที่ทรงรัก เขียนว่า ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสาม พี่น้องคะ พระองค์ต้องการให้คุณรู้ว่าคุณมีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าคุณจะไม่มีวันเดินในแสงสว่างของสิ่งนี้ จนกว่าคุณจะรู้ถึงสิ่งนี้ คุณต้องรู้ว่าคุณมีชีวิตนิรันดร์ และชีวิตนี้ป้องกันจากความตาย ความตายคือความล้มเหลวที่ถูกแนะนำเข้าสู่ระบบ แต่พระองค์กำลังแจ้งให้คุณทราบว่า ไม่มีความล้มเหลวในระบบร่างกายของคุณ ไม่ว่าจะเป็นภาวะหัวใจล้มเหลว ไตวาย หรือปอดล้มเหลว ไม่มีอะไรแบบนั้น เนื่องจากคุณมีชีวิตนิรันดร์ในตัวคุณ อวัยวะและระบบต่างๆของร่างกายของคุณ จึงไม่ล้มเหลว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตนิรันดร์ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ฉันพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย ฉันปราศจากความตายอย่างแน่นอน ฉันอยู่นอกขอบเขตของความตาย เพราะว่ากฎแห่งชีวิตกำลังทำงานในตัวฉัน ฉันไม่เพียงเดินในชีวิตและสุขภาพ ในฐานะลูกของพระเจ้าเท่านั้น ฉันยังแจกจ่ายชีวิตของพระเจ้านั้น ให้กับทุกคนในโลกของฉันด้วย ความเป็นพระเจ้าอยู่ในร่างกายของฉัน และฉันดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ชีวิตของมนุษย์ตามธรรมชาติถูกตั้งโปรแกรมไว้ ซึ่งเกิดมาพร้อมกับแนวโน้มที่จะตายตลอดวันคืนของเขา พี่น้องคะ แต่พระคำของพระเจ้ายังหนุนใจแก่เราว่า หากเราเป็นคนนั้นที่ได้บังเกิดใหม่ และเรามีชีวิต และธรรมชาติของพระเจ้าในตัวเรา สิ่งต่างๆก็แตกต่างออกไป เรามีชีวิตที่อยู่เหนือจากความเป็นอมตะ สู่ความเป็นอมตะเข้าสู่นิรันดร์กาลได้ โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น และพระเจ้ายังมีความปรารถนาให้เราตระหนัก และเข้าใจว่า เราไม่ได้อยู่ภายใต้ของระบบของความล้มเหลวในร่างกายของเราอีกต่อไป เพราะว่าเรามีชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า และระบบในชีวิตของเราเป็นระบบใหม่ ที่พระเจ้าทรงประทานชีวิตนิรันดร์แล้ว ในพระคุณของพระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในฐานะลูกของพระเจ้า และมีชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์